สวัสดีครับ เช้านี้อากาศดีนะฮะ ไม่ได้ไลฟ์สดมาสองสามวันละ ขนมมันตันนะฮะ <laughs> ช่วงนี้กินเจ พามาดูต้นไม้นะฮะอากาศเย็นๆเช้า ต้นไม้หน้าบ้าน อืม ต้นกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับผม ครับกำลังออกดอกเลย นี่ก็จะเป็น เอ่อ สน สนหอมนะครับ ต้นสน ต้นสนหอม ต้นไม้ไล่ยุงนะฮะ กลิ่นจะหอมนะครับผม เช้าเช้าอากาศดีครับ นี่ก็จะเป็นต้นมะเขือที่ มันงอกขึ้นมาเองนะครับแล้วก็เอามา ถอนมาใส่ ในกระถางนะฮะไม่คิดว่าจะโตได้ขนาดนี้นะฮะ โอ้โหแมวแมว ครับ ออกลูก ใกล้จะได้กินแล้วมะเขือนะฮะ มันขึ้นเองแล้วก็เก็บมา ลองเอามาปักเออเอามาปลูกไว้ใน กระถางนะครับ โตได้โตดีเลยมีลูกให้กินด้วยนะฮะ เป็นครั้งแรกที่ปลูกมะเขือ เทศนะฮะ แล้วได้กินลูก นี่ครับ นี่น่าจะออกอีกหลายลูกเลยฮะ ต้นยาวมาก พามาดูนะฮะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำขนมก็ มาอัปเดตต้นไม้ให้เพื่อนๆดูนะฮะต้นผักของเราที่เราปลูกไว้ เดี๋ยวจะพาขึ้นหลังคานะครับ อืม อีกไม่กี่วันฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับมาไลฟ์สดมาทำขนมกันต่อ ช่วงนี้มี <laughs> ทั้งเจแล้วก็มีทั้งงานกฐินนะฮะ คนก็ไปกิน เจกินของที่งานกฐินกันหมดเลยนะฮะ แม่ค้าก็ร้องเงียบกันนะฮะ นี่ พามาดูผักดีกว่า ครับ ชมต้นไม้ชมผัก นี่ก็จะเป็นที่หน้าบ้านเองนะครับ อืมอันนี้ก็จะเป็น รกไปหมดฮะ <laughs> นี่เขาเรียกกระเช้าสีดานะครับ ใครที่ไม่รู้จักก็นี่ครับผม กระเช้าสีดานะฮะ อันนี้เชือกขาด มาหลายอาทิตย์ก่อนนะเชือกขาด เลยต้องมัดใหม่นะฮะ ยังไม่ดีเท่าไหร่ นี่ฮะไม่ได้ทำขนมพาเพื่อนๆมา ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ หน้าบ้านของเรานะครับผม นี่ก็จะเป็น นี่แหละฮะตอนแรกที่ ต้นมะเขืองอกก็งอกในกระถาง จันแดงนี่แหละครับผม เลยถอนเอาไปใส่ กระถางปลูกใหม่นะฮะ เติบโตฮะ มีลูกแล้วมะเขือเทศนะครับ นี่ก็คือต้นจันแดงนะครับผม นี่ มะยมครับ ปลูกไว้กันแดด พอสูงมากก็ต้องตัดนะฮะ ไม่ยอมมีลูก <laughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นผักเคลนะครับ เหลืออยู่สองต้นนะฮะต้นอื่นตาย <laughs> ไม่ยอมโตฮะโตได้แค่นี้ หรือต้องเปลี่ยนกระถางไม่รู้นะฮะ นี่ก็จะเป็นธรณีสารนะครับ พามาดูต้นไม้หน้าบ้านนะครับผม นี่ต้นธรณีสารนะครับ เหมาะสำหรับ คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับผม ปลูกไว้ นะครับ จะดีมากเลยนะฮะ ส่วนสรรพคุณทาง สมุนไพร ยังไม่แน่ใจนะฮะ เป็นพืช ลูกใต้ใบนะครับผม เพื่อนๆลองไปดูนะฮะสรรพคุณมีอะไรบ้างฮะ ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม ธรณีสารนะฮะ ดอกเต็มเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นใบยี่หร่านะครับ ข้างๆก็จะเป็น ใบกะเพราโดนแมวย่ำตะหักหมดเลย นี่ครับใบยี่หร่า ปลูกในน้ำนะครับ นี่ครับ ต้นผักชีนะฮะ เพิ่งเพาะ เดี๋ยวรอให้กลายเป็นต้นจะเอาลงกล่องนะครับ นี่ก็จะเป็นมะเขือนะฮะ ปลูก ในน้ำนะครับไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะครับผม มีแต่ดอกยังไม่มีลูกเลยนะฮะ ต่อไปจะพาขึ้นหลังคานะครับผม ดูผักบนหลังคากันนะครับ นี่ มาแล้วโผล่แล้ว ครับ กวางตุ้งนะฮะต้อนรับเลยเอ้ย โอ้ยเกือบ นี่ครับผม บันไดเคลื่อน <laughs> ตกใจหมดเลย เป็นกวางตุ้งนะฮะ ชุดเก่าเก็บหมดแล้วนี่ชุดใหม่นะฮะ ใกล้จะได้เก็บกินอีกแล้วนะครับผม ปลูกผักไว้บนหลังคานะฮะไว้กินเองนะฮะ นู่นก็จะเป็นต้นมะเขือหลายต้นเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องแยกแล้วเริ่มโตแล้ว ผักเคล ปลูกในน้ำก็เหลือแค่ต้นเดียวนะฮะต้นอื่น รากเน่าหมดเลย พาชมผักบนหลังคานะครับ ช่วงนี้ตลาดเงียบนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม ไม่ได้เปลี่ยนแนวนะฮะแค่ว่าวันนี้ ช่วงนี้มันเงียบครับก็เลยไม่ได้ทำขนมฮะ ไม่อยากทำไว้นะครับเดี๋ยวจะเป็นของเก่าตกค้างนะครับผม พาเพื่อนๆมาดูต้นไม้นะครับตอนนี้ กำลังพามาดูบนหลังคานะครับ นี่มะเขือก็ออกดอกแล้วออกดอกอีกนะฮะ ยังไม่เห็นลูกสักที นี่จะเป็นชุดก่อนนะฮะปลูกก่อนเขาเลย โตมากแล้วครับ ครับ ให้ดูมะเขือให้หมดก่อน นี่ครับเห็นไหมฮะ เฮ้ปลูกบนหลังคานะฮะนี่ ดูนะครับ มะเขือนี่ก็มีลูกมีดอกแล้วเห็นไหมฮะ ถ่ายไปเรื่อยๆนะฮะดู ครับ มีดอกทุกต้นเลย แต่ยังไม่มีลูกต้นนู้นก็มีนะฮะนี่ <laughs> รอดูนะครับว่าจะมีลูกวันไหนนะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับผม ช่วงนี้ตลาดเงียบๆกันเลยมา ไม่ได้ไลฟ์สดกันเลยหาคลิปลงมาให้เพื่อนๆดูนะจะได้ไม่ ลืมกันนะครับผมนี่ มีดอกนะฮะ เขือเปราะนะครับผม นี่เราก็มาดูผักปังนะครับ ผักปรังนะฮะ ยอด โดนหนอนเล่นงานทะเละเทะหมดเลยนะครับ และต้องย้ายแล้วมั้งเนี่ย ผักปรังผักปรัง ใครเคยกินนะฮะ จะออก กินเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยฮะเหม็นเขียวมาก <laughs> แต่ใครกินได้ก็กินนะฮะ กินคล้ายๆเอ่อ กระเจี๊ยบนะฮะนั่นแหละฮะกระเจี๊ยบเขียว กินคล้ายๆกันนะฮะ ส่วนผมนี่ไม่ค่อยถนัดแฟนก็จะชอบกินนะฮะเลยเก็บไว้นะฮะ นี่ ครับ นี่ฮะ ผักกวางตุ้งนะฮะอีกรอบหนึ่ง ก่อนจะลงจากหลังคาครับ นี่ก็จะเป็นฟางตุ้งชุดใหม่นะฮะ ที่เพิ่งเอาลง เมื่อวานนะครับผมรู้มองเห็นหรือเปล่านะ กวางตุ้งกวางตุ้งนะฮะ อยู่รอบๆนะฮะบนหลังคาผักเรา กวางตุ้งชุดนี้ก็เก็บกินได้แล้วนะฮะ เอาไว้นานเดี๋ยวจะแก่นะครับผม ต้มผัดแกงทอดได้หมดฮะ ครับ ก็โอเคนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะยังอยู่นะครับ <laughs> กระทงไข่แล้วยังอยู่แต่ช่วงนี้ เงียบๆกันเลย ถ่ายบรรยากาศฮะลมหนาวพัดมาวีวีนะฮะ <laughs> วีวี นี่ครับ เอาบรรยากาศ ต้นไม้บนไอ้ต้นผักบนหลังคานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะกลับมาไลฟ์สดทำขนมกันต่อนะฮะ ช่วงนี้ติดเจ นะฮะคนไปกินของฟรีนะฮะ <laughs> ทำไว้ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวขนมจะเป็นของเก่านะฮะ ของเราเน้นสดใหม่ทุกวันนะครับผม ไม่มีทำค้างสต็อกนะครับตลาดเงียบแล้วก็ พักก่อนนะฮะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับผม ครับ โอเคครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผม ไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวไลฟ์หน้า มา อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะฮะจะได้เจอกัน ในทุกๆเช้านะครับหกโมงเช้าทุกวันนะฮะ รอเทศกาลเจเงียบ ผ่านพ้นไปก่อนนะฮะ หรืออาจจะมีลูกค้าสั่งก็จะได้ หยอดให้ลูกค้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ บายบายครับผมพบกันนะฮะ คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ